อมตะธาตุคือจิตพุทธประภัสสรรวมกับแดนทิพย์นิพพานเป็นธาตุอมตะมีอยู่ทั่วๆไปไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อ แต่ผู้ที่ฉลาดมีศีลห้าครบเคารพพระรัตนตรัยมองเห็นโทษทุกภัยในการเวียนว่ายตายเกิดได้รับพลังแสงทิพย์ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมจะเข้าใจมองเห็นด้วยตาใจหรือตาจิตที่สะอาดเป็นจิตของท่านผู้รู้เข้าใจดีว่านิพพานแดนอมตะทิพย์เป็นสุขอย่างยิ่งเป็นผู้ตื่นจากความหลงไหลในโลกมนุษย์สวรรค์พรหมเป็นผู้มีจิตสดชื่นเบิกบานเพราะมั่นใจในพระรัตนตรัย มีจุดมุ่งหมายปลายทางคือพระนิพพานเป็นที่ไปในชาตินี้ จิตนิพพานอยู่ภายในกายมนุษย์วิเศษสุดล้ำเลิศประเสริฐยิ่งจิตนิพพานคงอยู่ทั่วชั่วฟ้าดินไม่สูญสิ้นสลายเหมือนกายคน พลังแสงทิพย์อริยธรรมองค์พระบรมธรรมบิดามีพระมหาเมตตาส่องแสงทิพย์พระนิพพานเตือนดวงจิตลูกให้พัฒนาอย่าได้ลุ่มหลงในภาพมายาของสมมุติ รูปที่เห็นปรากฏเป็นของจิตกำหนดหลงคิดนึกทั้งดีชั่วจิตจึงเกลือกกลั้วลุ่มหลงเข้ากงวัฏฏะสงสารเป็นกงบ่วงมารคอยทำลายล้างให้เกิดเกิดตายตายไม่มีวันจบสิ้น บัญชีบาปบัญชีบุญเป็นของจริงรีบน้อมรับพลังแสงทิพย์นิพพานเป็นพลังเหนือบัญชีบุญและบาปกลับบ้านเก่าของเราทุกคน พระพุทธโอวาทนี้ให้ลูกรีบเร่งรัดจัดพิมพ์ให้มากที่สุดเร็วที่สุดเพื่อบรรดาพี่ๆน้องๆชาวมนุษย์จะได้ตื่นจากความฝันร้ายในสามโลก ธรรมะคือความจริงธรรมะคือเรื่องของจิตนิพพานเป็นบุญกุศลอันสูงสุด จิตเป็นตัวจริงของเราจะเข้านิพพานได้ก็ด้วยจิตไม่ติดในรูปร่างกายเราเขารสกลิ่นเสียงลาภยศสรรเสริญเจริญสุข ซึ่งเป็นของชั่วครู่ชั่วคราวทั้งหมดทั้งสิ้น พ่อขอเตือนพุทธบุตรให้รู้ตัวจริงคือจิตพุทธะในร่างกายผีคนเทวดาพรหมให้รีบตื่นจากความหลงอย่าได้วกวนรีบเร่งรัดตัดตรงเข้าพระนิพพานด้วยธรรมญาณเดิมที่มีศีลสมาธิปัญญา ให้รู้ว่าโลกคือของปลอมของแปรปรวน พลังแสงทิพย์อริยธรรมเป็นงานเก็บธรรมยานครั้งใหญ่ปิดประตูอบายภูมิให้ลูกทั้งหลายได้รับอริยมรรคอริยผล เป็นอริยบุคคลในพระศาสนาตามบุญบารมีของจิต ให้ลูกๆร่วมสร้างบุญกุศลเผยแพร่พลังแสงทิพย์อริยธรรม ผลบุญนำถึงบรรพชน7ชั้นลูกๆหลานๆ9ชั้นในหลายๆแสนชาติที่เคยเกิดร่วมญาติกันมา พ่อก็จะดีใจยิ่งที่ลูกๆปลอดภัยจากการเวียนว่ายตายเกิด พลังแสงทิพย์แห่งวิปัสสนาญาณคือธรรมญาณจิตพุทธะอันเดิมที่ตื่นจากความฝันความหลงไหลในสามโลก เมื่อลูกเปิดจิตเปิดใจรีบขอรับพลังแสงทิพย์นิพพานเอาไว้ในใจ โดยนึกถึงองค์พระศาสดาองค์ใดก็ได้ทั้งนั้นเพื่อปิดกั้นประตูนรกไว้ก่อนจิตลูกจะมีปัญญาฉลาดรู้ว่าโลกเป็นทุกข์เป็นเทวดาพรหมก็เป็นสุขชั่วคราวลูกตั้งจิตใจไปนิพพานจิตลูกจะเข้าถึงพระโสดาบันกันง่ายๆ ลูกๆอย่าได้วิตกกังวลสงสัยให้ตั้งใจทำความดีต่อไป ด้วยการเป็นสื่อกลางให้พลังแสงทิพย์ไปยังสรรพจิตวิญญาณทั้งสามโลก แผ่เมตตาให้ทุกๆชาติศาสนา รวมถึงโลกนรกโลกสวรรค์ให้ได้รับพลังแสงทิพย์ต่อๆกันไปจากลูกจิตของลูกเปรียบเสมือนเทียนไข ที่จุดไฟได้แล้วส่วนผู้อื่นที่จิตมีแต่เทียนไขแต่ไฟยังไม่มีให้ลูกเอาไฟคือพลังแสงทิพย์อริยทรัพย์รวมกับฉับพลันนรังสีขององค์พระบรมศาสดาขอแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลกให้ได้โมทนาบุญกุศลต่อจากลูก เขาจะมีวาสนาได้รับพลังแสงทิพย์อริยธรรม โดยให้จิตลูกเป็นสื่อกลางอุทิศส่วนกุศลไปอย่างทุกๆท่านที่เวียนว่ายตายเกิดยังหาหนทางกลับบ้านเก่านิพพานไม่พบเพราะอวิชชา คือไม่รู้ว่าจิตพุทธะมีอยู่ในกายสมมุติของคนผีเทวดาพรหม ทุกคนจงทำจิตระลึกรู้เสมอว่าจิตเราอยู่ในพระวรกายพระผู้มีพระภาคเจ้าและพระบรมธรรมบิดาเจ้าเป็นทั้งสติและสมาธิเป็นยอดธรรมมองดูทั้งสามโลกนรกสวรรค์พรหมเป็นความว่างเปล่าในที่สุด ผู้ที่มีจิตเมตตาจะช่วยแก้ปัญหาลดภัยพิบัติทั้งปวงในโลกนี้ การบำเพ็ญจิตใจให้ใสสะอาดทำได้โดยยกจิตของเจ้าเข้าไว้ในพระวรกายทิพย์นิพพานของพ่อหรือของพระศาสดาองค์ใดๆก็ได้แล้วแผ่เมตตาไปทั้งสามโลกฝากไปกับฉับพลันนรังสีและพลังแสงทิพย์อริยธรรมจะช่วยชักนำสรรพสัตว์ทั้งสามโลกให้ได้รับบุญกุศล โดยมีจิตร่างกายขันธ์ห้าของเจ้าเป็นสื่อกลางให้พลังแสงทิพย์ผู้อื่นได้ นำจิตวิญญาณของสรรพสัตว์ทั้งสามโลกได้สัมผัสเข้าใจในพลังแสงแห่งปัญญาให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามองเห็นเป็นของแปรปรวนสูญสลายท้ายที่สุดก็คือความว่างเปล่า พระบรมธรรมบิดาควบคุมดูแลช่วยเหลือเจ้าตลอดเวลาไม่ว่าหลับหรือตื่น ให้ลูกมั่นใจในกิจการงานของลูกเป็นบุญบารมีสูงล้น ให้ลูกสู้เพื่อฉุดช่วยคนพ้นนรกต่อไป ใครเขาไม่เห็นดีตำหนิติเตียนผู้นั้นจะมีผลบาปกรรมตามสนองในชาตินี้ พอเขาตายไปเขาจะรู้สำนึกถึงพระคุณความดีของลูกถ้าเขานึกถึงลูกได้หลังจากเขาตายแล้วเขาจะพ้นนรกได้ง่ายมาก ให้ลูกแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ทั้งสามโลกขอฝากไปกับพลังแสงทิพย์อริยธรรม พ่อมองเห็นลูกๆทุกคนที่ยกจิตสดใสไปกราบไหว้พ่อ และพ่อประทานอนุญาตให้จิตสะอาดอยู่ในกายทิพย์นิพพานพ่อได้ตลอดเวลา